Ladies and gentlemen, welcome back to Max Muay Thai.
Moving on to our second bout tonight, Thailand taking on Turkey. Ladies and gentlemen, introducing first your Turkish warrior tonight, twenty-five years of age and representing All Sansuk Academy. Put your hands together now and welcome Kendall Karakurt.
Ladies and gentlemen, introducing a Turkish warrior fighting out of the blue corner. He's running at all Sansuk Gym, Kendall Karakurt. And his opponent in the red corner, a Thai warrior. He representing Yasothon province, twenty-two years of age, training at Ayutthaya Fight Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for เพชรมณี ดาบรันสารคาม
อ้อพ่อแม่พี่น้องขอเสียงหน่อยเซ Ladies and gentlemen, your warrior making his way towards the arena, representing Yasothon province, เพชรมณี ดาบรานสารคาม
โอ้โห วันนี้ Max มวยไทยประจำวันอาทิตย์ที่ สิบ กุมภาพันธ์ครับ เปิดหัวนั้นดุเหลือเกินครับเอาละครับมาติดตามคู่ที่สองของรายการครับ เพชรมณีดาบรันสารคามหรือว่าเพชรมณีอยุธยาไฟท์ครับ จะเจอกับแคนเดลคาราเคิร์ตนักชกจากตุรกี ผลผลิตของค่ายมวยอแสนศึกครับ เจ็ดสิบสาม ต่อ เจ็ดสิบสี่ กิโลกรัมครับต่อให้ หนึ่ง กิโลกรัมครับ
ในเรื่องชื่อชั้นกระดูกประสบการณ์ครับทางด้านเพชรมณีไม่ธรรมดาครับทางด้านนักชกในมุมน้ำเงินครับจากประเทศตุรกีครับแคนเดลคาราเคิร์ตครับปัจจุบันในวัย ยี่สิบห้า ปีสูงสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตรครับช่วงหลังกำลังฟอร์มฮอตเหลือเกินชนะรวดเลยครับทั้งสาม fight จากค่ายมวยอแสนศึกครับ โดยคุณแสนศึกพอรุ่งสวัสดิ์ และนี่คืออดีตแชมป์นะครับรายการ The Global Fight Champion Challenge ของเราครับในรุ่นพิกัด เจ็ดสิบหก กิโลกรัม ส่วนทางด้านเพชรมณีดาบรันสารคามครับหรือว่าเพชรมณีอโยธยาไฟท์ครับนายเจษฎาทองมณีขุนเข่าบั้งไฟมรณะครับจากอำเภอเมืองจังหวัดยะโสธรในวัย ยี่สิบสอง ปีครับสูงสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร สามฟอร์มหลังครับชนะสองแพ้หนึ่งจากอโยธยาไฟท์ เมื่อสักครู่นี้ครับได้มีโอกาสไปดูครับ
โอ้
ต้องย้อนกลับไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้ครับทางด้านเพชรพลังพลสรุปแล้วเนี่ยข้อมือซ้ายหักครับ
โอ้โห
ตอนนี้แพทย์สนามกำลัง ดูแลอยู่นะครับปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ไม่ต้องห่วงครับเรามีแพทย์สนามที่คอยดูแล นักมวยที่บาดเจ็บนะครับบริษัทอยุธยาอยุธอโยธยาไฟหรือว่าโรงเรียนสำนักดาบและก็ muaythai พุทธไทยสวรรค์แห่งกรุงศรีอยุธยาโดยนายอนุสรณ์ขวัญมิ่งตระกูลครับกรรมการผู้จัดการคนที่ขึ้นไปถอดมงคลให้กับเพชรมณีแล้วครับเพราะปัจจุบันนั้นเพชรมณีพักและฟิตซ้อมอยู่ที่อโยธยาไฟครับ
แล้วก็ยังมีมวยอีกหลายคนแหละครับที่ไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่นั่นครับ
อือหือ
รูปร่างสรีระนี่ต้องบอกว่าเป็นประเภทสูงยาวเข่าดีด้วยกันทั้งคู่ครับ
เอาละครับ แคนเดลนั้นประเภทหมัดหนักหมัดแรงเลยครับ
ต้องบอกว่าระยะหลังครับคุณออสอแสนศึกหรือว่าคุณแสนศึกพอรุ่งสวัสดิ์ปั้นเจ้าแคนเดลเนี่ย <laughs> โด่งดังแล้วครับแล้วก็ฟอร์มกำลังสดกำลังห้าวเจอกับใครก็ได้ครับ
อือหือไฟล่าสุดนั้น ตุยท้องเอาชนะน็อกขนองศึก ลงมาอย่างชนิดสุดสวยเลยครับ วันนี้นึงเจอด่านหินครับ
มาเตะเข้าไปครับโอ้โหเฉียดกล่องดวงใจครับ
อือหือ
เอาละครับกระแทกด้วยซ้าย ต้องระมัดระวังครับจังหวะฮุกซ้ายตัดลำตัวของทางด้านแคเดลนั้นอันตรายครับเคยเล่นงานขนองศึกมาไฟล่าสุดซึ่งก่อนหน้านั้นก็เล่นงานศิริศักดิ์กอเกษานนท์ไปครับ
อืม แล้วก็พยายามจะเล่นงานฐานล่างครับ เพชรมณีนั้นประเภทเข่าในเหนียวแน่นเลยครับเอาแล้วครับจับได้แล้วแม่แคนเดลนั้นไม่ยอมเล่นวงในแล้วครับ
ไม่ขออยู่ไม่ต้องขออยู่ใกล้เลยครับขออยู่ไกลๆแบบนี้ให้ดีแล้วครับทางด้านแคเดล
อือหือ
นี่ครับอุ้ยแม่โถมมาฟันด้วยศอกขวาทันทีครับแคนเดล
อุ้ย เอาละครับล็อกในได้แล้วเพชรมณี ลากมาแม่ แกเฟ้นเข็นเพื่อที่จะตีหนักๆแรงๆแล้วครับ
เอาละครับ ดีดเข้าไปที่พับในอีกครั้งแล้วฮุกซ้ายมามาอีกแล้วครับนี่แหละครับสิ่งที่ผมเตือนไปครับจังหวะฮุกซ้ายอัดลำตัวของแคนเดล
อือหือพยายามมากระแทกหมัดเย็บซ้ายพยายามจะทำลายจังหวะของเพชรมณีแล้วก็ทิ้งด้วยหมัดขวา
นี่ครับกระแทกซ้ายเข้าหาแล้วแม่ง้างครับนี่เพชรมณีคืนครับ มาเตะด้วยขวาทันทีแล้วครับ เอาละครับ โยเข้าหาใหม่ครับทางด้านแคนเดล
เพชรมณีนั้นมีอีกลูกนึงครับที่อันตรายนั่นก็คือลูกเตะก้านคอนี่ครับโอ้โห
ไม่ทันขาดคำครับมาพร้อมกับคำพูดครับเหมือนได้ยินครับว่าพี่อ้นกำลังจะพูดอะไรครับ
โอ้ แกล่อเห็นเห็นเลยครับ แต่เดี๋ยวนั้นไม่สนแล้วครับวางแข้งขวาสวนเลยครับเพชรมณี
เอาละครับ แม่ตอนนี้ก็ถือว่าชกได้ถูกวิธีแล้วครับแคนเดลไม่พยายามจะปล้ำในกับธนาเพชรมณี หุกซ้ายมาอีกแล้วครับนี่ครับซ้ายตัดลำตัว
โอ้โห ลูกนี้
แม่ซ้ายแกหนักครับ
ลูกนี้แหละครับที่คุณวิชินสุภชินเตือนตลอดครับฮุกซ้ายลำตัวของแกนี่แหละครับอันตรายครับเคนเดลคาราเคิร์ส
มาครับเกี่ยวมาเพชรมณีแห่ไล่ไม่จนครับตอนนี้มาอีกทีครับ
โอ้ย อย่าท้องอ่อนให้เห็นนะครับ เอาละครับล็อกในได้แล้วกดลงมาครับเพชรมณีตีด้วยขวา กระชากลากมาตีด้วยขวา
แต่แคนเดลสวนครับ จังหวะฟันด้วยศอกเอาละครับต้องผลักออกมา โอ้รู้ครับว่าคู่ต่อสู้ต่อยหนักต้องรีบจับในเลยครับ มาครับมาแล้วครับวงในแคนเดลตั้งไว้เพชรมณีสี่ครับ
อืม โอ้ดูครับแกกดแขนไว้ได้เลยครับ ไล่แขนตีด้วยขวาหมดยกที่หนึ่งครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ พาท่านผู้ชมกลับมารับชมกันต่อครับกับรายการ Max มวยไทยรายการ muaythai สามยกที่มีเรตติ้งกระแสแรงที่สุดในโลกครับ ส่งตรงจากสนาม Max มวยไทยสเตเดียม pattaya ประเทศไทยและอย่าลืมท่านผู้ชมครับเรามีนัดกันเป็นประจำทุกวันเจ็ดวันเต็ม max ครับทางช่องนาวยี่สิบหกกับทางออนไลน์ของ Max มวยไทยอย่าลืมครับท่านผู้ชมที่กำลังติดตามมาทางออนไลน์คนละไม้คนละมือครับ คลิกเดียวครับ คนละไลค์คนละแชร์ครับนำพาศิลปะ muaythai ไปสู่ระดับโลกร่วมกันครับเอาละครับบนเวทีในรุ่นพิกัด เจ็ดสิบสามต่อเจ็ดสิบสี่ กิโลกรัมครับเพชรมณีดาบรันสารคามกับแคนเดลคาราเคิร์ตจากตุตุรกีครับ
พยายามจะเล่นงานแคนเดลด้วยวงในแล้วอ้าวเจอเหลี่ยมของแคนเดลแล้วครับโอ้สวยงามครับดอกนี้ของนักชกตุรกี เพชรมณีเบียดเข้ามาเจอทีบซ้ายพยายามจะเล่นงานเพชรมณีด้วยฮุกซ้ายแล้วแคนเดล
ครับ ตั้งกำแพงคาเอาไว้ก่อนครับทางด้านเพชรมณี จังหวะจับไม่ได้เปรียบครับมาแล้วนี่ครับปัดชุดแคนเดลพยายามจะฟันด้วยศอกแล้วเสียบด้วยเข่าในสู้ในเลยครับทางด้านแคนเดล
โอ้โหเอาละครับจังหวะเสียบเข่าของแคนเดลได้ลุ้นได้เฮแล้วครับ
เอาละครับแต่ว่าเดี๋ยวดูครับจับลากมาแล้วตีด้วยขวาของทางด้านเพชรมณีนี่แหละครับไม่ชัวร์ไม่ออกครับ
อืมพยายามจะเฟ้นเข็นและตีให้หนักๆครับแต่แคนเดลไม่สนเลยครับทิ้งด้วยศอกขวาฟันด้วยศอกขวาสวนเลยครับเพชรมณี
ปักหลักบวกเลยครับเพชรมณีวันนี้เอาละครับแคนเดลโอ้ย
อุ้ย
จังหวะการขอเอาแล้วฮุกซ้ายของเพชรมณีฮุกซ้ายอีกทีแล้วเติมด้วยขวาตรง
โอ้แลกกันมันจริงๆครับเอาละครับเสียบด้วยซ้ายเลยแคนเดลเพชรมณีกดลงมาลากกระชากแล้วตีด้วยซ้ายแคนเดลสวนด้วยซ้ายคืนเจอศอกขวาของเพชรมณี
เอาละครับเกาะในรัดเอาไว้เด้งด้วยขวาครับ โอ้โหตีซ้ำเข้ามาอีกทีเอาละครับ
โอ้โห
ท้องเริ่มอ่อนเหมือนกันครับทางด้านนักชกจากตุรกี
โอ้จังหวะฮุกซ้ายนี่แกรอจังหวะสวนด้วยฮุกซ้ายคืนเหมือนกันครับเพชรมณีเอาละครับเคนเดลตบด้วยฮุกซ้ายปักด้วยศอกซ้าย
เอาละครับอุ้ยเพชรมณีพยายามจะสวนด้วยศอกขวาครับนี่แหละครับท่านผู้ชมครับสิ่งที่ผู้ผมบอกมาตลอดครับว่าความมันระดับโลกไม่ใช่คำคุยครับนี่คือเรื่องจริง
อืม โอ้พยายามจะเฟ้นเค้นและตีลากมากด อ่าฉากเสียบด้วยซ้ายอ่าตีด้วยขวาเอาละครับเอวเริ่มอ่อนแล้วครับ
เอาละครับ แยกออกมาอีกครั้งครับถีบด้วยซ้ายครับ ถีบด้วยขวาเติมแต่มณีพยายามจะเดินหน้าเบียดครับ
อืมขยับมาพยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายบริเวณลำตัวแล้วทิ้งนี่ครับทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสอง ตบด้วยฮุกซ้ายอีกแล้วแคนเดลแล้วฟันด้วยศอกขวาเพชรมณีล็อกในได้เสียบด้วยซ้ายคืน ตีด้วยขวาโอ้ยดูครับล็อกได้หมุนเหลี่ยมตีด้วยซ้าย
โอ้โหนอกกับในหมัดกับเข่าครับท่านผู้ชมครับ มาแล้วครับมาอีกแล้วครับหมัดหนึ่งสอง
อืม
ได้แคนเดลพยายามจะค้ำไว้ครับเพชรมณีเสียบเลยครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนั้นขวางหน้าแคนเดลพยายามจะถอดออกมาฟันด้วยศอกขวาทันทีเอ้าแม่ขาเริ่มอ่อนแล้วครับทางด้านแคนเดล
โอ้ลากมาปักด้วยศอกซ้าย เอาละครับเพชรเข็นตีด้วยเข่าขวา
เอาละครับ ฮุกซ้ายมาอีกทีครับแคนเดลพยายามจะเน้นที่หมัดกับศอกเป็นหลักครับแบบนี้วางแข้งขวายัดเข้ามา
โอ้โหดูครับพยายามจะเลือกเนื้อเนื้อเน้นเน้นเลยครับเพชรมณีเสียบด้วยเข่าขวาโอ้ยปักด้วยศอกขวา ถอดหัวมาเสียบด้วยเข่าขวาคืนทันทีกดลงมาลากมาเสียบด้วยขวาโอ้มาแต่ละดอกแต่ละทีครับ หมดยกที่สองครับ
ท่านผู้ชมครับนี่แหละครับ นี่ย้ำกันอีกครั้งครับว่านี่คือความมันระดับโลก รายการ Max มวยไทยเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ครับ นี่เพียงแค่คู่ที่สองของรายการนะครับระหว่างทางด้าน KENDEL KARAKURT ครับนักชกจากตุรกีกับทางด้านเพชรมณีดาบรันสารคามครับ โอ้โหดูครับกระชากหักลงมาก่อนครับทางด้านแคนเดลแล้วพยายามจะเน้นที่กำปั้นครับ แต่ว่าเพชรมณีครับแม่ก็มีวงในที่ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในใต้ล่าเหมือนกันครับ
โอ้โห
เอาละครับยกสุดท้ายครับโอ้โหสายตัดลำตัวแม่นวดมาตลอดแต่ยังไม่มีอาการครับเพชรมณี
อืมเอาละครับล็อกในได้ตีด้วยเข่าขวากดลากลงมาแล้วเสียบด้วยขวาแม่แคนเดลพยายามจะสวนด้วยเข่าซ้ายเลยครับแต่ดูครับจังหวะตีของเพชรมณีนั้นทำได้ดีครับ
เอาละครับแคนเดลทีขวา เจอแข้งครับ หลวมไม่ได้เลยครับเกมนี้แล้วตัดทิ้งลงไปโอ้โหและยักษ์ล้มครับเสียงดังครับ
อืมเพชรมณียังคงเดินหน้าต่อแคนเดลพยายามถีบซ้ายไว้ปักด้วยศอกซ้ายเพชรมณีล็อกในได้โอ้ยแกลากมาแล้วเสียบด้วยเข่าขวาเลยครับ
เอาละครับเพชรมณีแทงด้วยซ้ายแคนเดลพยายามจะกดแขนเอาไว้ครับ ตีด้วยขวาแม่พอเข้ามาเล่นวงในนั้นเป็นต้องบอกว่าอาณาเขตครับของทางด้านเพชรมณี
อืม พื้นที่ของเขาเลยครับโอ้โหจังหวะเกี่ยวแล้วเททิ้งไปเลยแข้งขามันเริ่มชักอ่อนครับ
เอาครับไล่จี้เข้ามาเสียบเลยครับเพชรมณี ตีด้วยซ้ายเสียบด้วยขวา โอ้โหตอนนี้วงในครับทำอะไรก็ดูดีดูชัดไปหมดครับ
อืม ขยับเข้ามาพยายามจะปักศอกซ้ายสวนแล้วแคนเดลเจอศอกซ้ายของเพชรมณีเพชรมณียังคงเดินเครื่องต่อวางแข้งขวาโอ้โห แม่ยัดเข้าไปบริเวณลำตัวแล้วครับแข้งขวาของเพชรมณี
โอ้ยและนี่ครับแม่แกปากแข้งแกเตะซะทางด้านแคนเดลถึงกับลื่นเลยครับ
อืมเตะฝังเลยครับแข้งขวาของเพชรมณีแคนเดลพยายามจะสวนด้วยศอกขวาเพชรมณีล็อกได้เสียบด้วยเข่าขวาแม่แล้วลากมาตีครับ
โอ้โหหมัดหายไปครับแคนเดลพอไปเล่นในนั้นเข้าทางครับอ่าครับซ้ายเข้ามาพยายามจะฮึดอีกเฮือกครับเพชรมณีคีบได้มัดตี อ่าครับไล่แขนครับแคนเดล เสียบด้วยขวาบ้างครับ
เพชรมณีลากมาตีด้วยซ้ายโอ้แต่ละดอกแต่ละทีของเพชรมณีนี่มาอย่างกับเข่าท่อนซุงเลยครับ
นี่ครับหมัดขวาครับแล้วเติมด้วยศอกซ้ายเพชรมณีเสียบคืน โอ้โหดูครับบรี้ติดวงในเลยครับทางด้านเพชรมณี
อืมตีจนเอวคดเอวอ่อนเลยครับ อ่า
เอาละครับ ทั้งฟันทั้งเสียบครับ โอ
อืม้
กรรมการณัฐวุฒิสุขภายแยกออกมาครับในช่วงปลายยกครับ
เบียดเข้ามาเสียบด้วยเข่าขวาโอ้ย
เอาละครับท่านผู้ชมครับโอ้ได้เรื่องจนได้แล้วครับ จังหวะแทงเข่าขวาเมื่อสักครู่ครับ โอ้โหทำเอาเอวคดเลยครับ เอาละครับได้มาหนึ่งนับครับเพชรมณีซ้ำมาที่เดิมโอ้ย
โอ้ย
ที่เดิมครับ แม่นจริงๆครับทางด้านเพชรมณีแล้วปิดฉากไปเลยครับ โอ้โห ในคู่ที่สองของรายการท่านผู้ชมครับเพชรมณีดาบรันสลักคามครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกทางด้าน KENDEL KARAKURT ไปครับในยกที่สาม โอ้โหแกแทงคมแทงแม่นจริงๆครับ โอ้บริเวณซี่โครงทางด้านซ้ายมือของทางด้านเจ้าแคนเดลครับ โอ้โหกระซวกปิดฉากครับ เดี๋ยวดูภาพช้าครับ โอ้โหต้นเกมนี่ต้องบอกว่าทำมาได้ดีแล้วนะครับทางด้านแคนเดลแต่นี่ครับพอไปเผลอครับแลกแข้งแลกเข่าครับกับทางด้านเพชรมณีซึ่งเข้าทางเลยครับดูครับสองแรงบวกครับปรีเข้ามาแทงเข้าไปครับโอ้โห ซี่โครงครับ แล้วจังหวะปิดฉากครับจึกเลยครับ ดิ้นครับ ปั้งเข้าไปครับ จังหวะเข่าขวาของทางด้านเพชรมณีครับ โอ้โห เอาละครับท่านผู้ชมครับผลการตัดสินครับเดี๋ยวเงินรางวัลจะแตกหรือไม่ไปลุ้นกันครับ
Ladies and gentlemen, before we announce the winner, let's check out our excitement thermometer.
Sponsored by the Max Muay Thai mobile app. Get ready for the hardcore trademark Max Muay Thai action and watch our shows every day of the week worldwide. Download now from the Google Play and iOS stores.
No borders.
Max Muay Thai Mobile App.
Ladies and gentlemen, of the three rounds of action, we have a winner by ways of technical knockout, red corner, Petchmanee Dabran Sarakam. Do not go anywhere.